เราคงเคยได้ยินคำบังเพยว่า มนุษย์ไม่เห็นแต่ผีสางเทวดาเห็น คำนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จะได้พูดกันแล้ว แม้พูดก็ขำๆกัน และพลอยไม่เชื่อด้วย วันนี้เราจะได้ศึกษาว่า คำบังเพยที่ปู่ย่าตายายท่านพูดมานั้นน่ะ มีข้อมูลมามันเป็นอย่างไร ตลอดเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่ข้างแรม จนถึงข้างขึ้นสิบห้าค่ำ หนึ่งเดือนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องแปลกจริงๆเลย ที่เราควรจะต้องศึกษาเอาไว้ ที่เรามาสมมติว่า เรามาเขตเมืองจีนกัน
เมืองจีนเมืองจีน
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขต ของจีน ซึ่งก็คืออดีตมนุษย์นั่นเอง
ครับ
เป็นชาวจีน
ครับ
ตายไปแล้วก็ ไปเป็นเจ้าหน้าที่จีน อยู่ในระดับภูมิเทวาใกล้เคียงกันเนี่ย ก็เป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีหัวหน้าเขตเป็นลำดับชั้นกันไปเหมือนเมืองมนุษย์อย่างนี้แหละ อีกภพภูมิหนึ่งเจ้าหน้าที่เขตจีนจะตรวจดูความประพฤติของมนุษย์ เขามีทั่วไปนะทุกคนทุกแห่งเลยมีทั่วไปหมด ที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นก็มีเจ้าหน้าที่ ให้จำไว้แค่นี้
ครับ
ถ้ามนุษย์ทำความดี เจ้าหน้าที่เขตจะบันทึกไว้ลงไปในแผ่นลานทองมันก็เป็นยาวๆเป็นลานทอง เรามาสมมติว่าเราไปที่อินเดีย ก็เช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่เขตที่เป็นชาวอินเดียก็จะตรวจดูความประพฤติของมนุษย์บริเวณตรงนั้น
ครับ
นี่เจ้าหน้าที่เขต มีเยอะนะแต่อันนี้แค่สมมติเพียงหนึ่งดูกลุ่มเดียว
ครับ
แต่ไม่หมดอะ ถ้ามนุษย์ทำความดีเจ้าหน้าที่เขตก็จะบันทึกลงไปในแผ่นลานทอง อาลามาเมืองไทย เจ้าหน้าที่เขตไทยก็ในทำนองเดียวกันจะตรวจดูความประพฤติของมนุษย์ที่อยู่ในเขต ที่ตัวรับผิดชอบ
ครับ
ถ้ามนุษย์ทำความดีเจ้าหน้าที่เขตก็จะบันทึกลงไปในแผ่นลานทอง เราไป ทางตะวันตกบ้าง เจ้าหน้าที่เขตฝรั่งจะตรวจดูความประพฤติของมนุษย์ถ้ามนุษย์ทำความดีเจ้าหน้าที่เขตก็จะบันทึกลงไปในแผ่นลานทอง ก็แปลว่าทุกเชื้อชาติเผ่าพันธุ์หลากวัฒนธรรมก็ทำในทำนองอย่างนี้ ทีนี้ เรามาเมืองจีนใหม่ เจ้าหน้าที่เขตจีนในแต่ละเขต ก็จะรวบรวมบัญชีแผ่นทอง นี่เราสมมุติว่าสี่เขต แต่จริงๆโอ้โหมันเขตไปเยอะแยะ เป็นแสนเป็นล้านเขต นี่เราเอาตัดมาแค่ สมมุติว่าสี่เขต แล้วก็นำไปเสนอ ที่หัวหน้าเขต ซึ่งก็มีหลายหัวหน้าเขตเหมือนกัน เขตการปกครอง นี่ไงเมื่อกี้นี้เราสมมติแต่ละเขตนำมาเสนอหัวหน้าเขต หัวหน้าเขตก็จะรวบรวมบัญชีที่เมื่อกี้เราสมมติสี่เขตเอามาส่ง ทีนี้ถ้าเกิดมีสูงๆขึ้นไปอีกอีกเขตอีกเขตโอ้เยอะแยะ เจ้าหน้าที่เขตก็จะมีวิธีการ พ่วง เหลืออยู่แผ่นเดียวอย่างนี้ไง นี่เขตเดียวนะหัวหน้าเขตเดียวมันจะยุบฟลุปแต่ว่ารายชื่อและเรื่องราวเพียบ เอามาเจ้าหน้าที่ในอินเดียบ้างในทำนองเดียวกัน สมมุติอีกสี่เขต ก็จะนำไปเสนอ บัญชีที่หัวหน้าเขต ในทำนองเดียวกัน หัวหน้าเขตก็จะรวบรวมบัญชี แล้วก็ พุ่ง <laughs> เหลือแผ่นเดียว เอามาเขตไทยบ้าง สมมติสี่เหมือนกัน แต่ละเขต ก็นำเสนอหัวหน้าเขต หัวหน้าเขตก็รวมบัญชี พ่วง เหลือแผ่นเดียวเหมือนกันเอาไปเมืองนอกมั่ง แต่ละเขตรวมบัญชี แล้วมานำเสนอหัวหน้าเขต ก็รวมบัญชีในทำนองเดียวกัน พ่วง นี่เห็นไหมจ๊ะ ทั้งเนี่ยจะอย่างเงี้ยทั่วโลกเลย ทีนี้ หัวหน้าเขตแต่ละเขตก็จะรวบรวมบัญชี นำไปเสนออากาศเทวา อากาศเทวาก็รวบรวมบัญชีในทำนองเดียวกัน พ่วง <laughs> เห็นไหมจ๊ะ เราจะได้รู้ว่าหนึ่งเดือนแรมถึงเพน มีอะไรเกิดขึ้นในอีกมิติหนึ่ง ที่กำลังเฝ้ามองมนุษย์ อ่ะเขตอินเดียเหมือนกัน หัวหน้าเขตก็จะนำไปเสนอ อากาศเสวาก็รวบรวม พ่วง หัวหน้าเขตไทยในทำนองเดียวกัน เอาไปให้อากาศเทวา อากาศเทวารวมบัญชี พ่วง เอามาฝรั่งมั่งในทำนองเดียวกันหัวหน้าเขตนำไปเสนออากาศเทวา เหมือนกัน รวมบัญชี พ่วงอ่า ตอนนี้เราจะเข้าใจขึ้นแล้ว อากาศเทวาที่เป็นนาค เพราะนาคนี่ไม่ใช่สมมุติขึ้นมานะ มีอยู่มานานแล้วกำลังมีอยู่แล้วก็จะมีต่อไป ในอนาคต สมมติว่าอยู่ในเขตที่นาคเขาดูแล ก็นำไปเสนอให้หัวหน้าอากาศเทวานาค
ไปหัวหน้า
อากาศเทวายักษ์ ก็นำไปให้หัวหน้าอากาศเทวายักษ์
โอ้
เราจะได้นึกภาพได้ง่ายขึ้นไง
ครับ
อากาศเทวาครุฑ ก็นำบัญชีไปให้หัวหน้า อากาศเทวาครุฑ
อากาศ
อากาศเทวาคนทันก็นำบัญชีไปให้หัวหน้าอากาศเทวา
คนทาน
ใช่
ยังไม่จบ
อากาศเทวาที่เป็นหัวหน้าใหญ่ ของนาคเมื่อกี้เนี้ยเอามารวมๆรวมกัน ก็จะไปเข้าเฝ้าท้าววิรูณปักษ์ท้าววิรูณปักษ์ก็รวบรวมบัญชี พ่วง อืม เห็นไหม อากาศเทวาที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของยักษ์จะไปเฝ้าท้าวเวสสวรรณ นี่ท้าวเวสสวรรณก็รวมบัญชี แล้วก็พ่วง อากาศเทวาที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของครุฑก็จะไปเข้าเฝ้าท้าววิรุณหก ท้าววิรุณหกก็รวบรวมบัญชี แล้วก็พ่วง อากาศเทวาที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของคนทานจะไปเข้าเฝ้าท้าวทะตะรถ ท้าวทะตะรถรวบรวมบัญชี แล้วก็พ่วง <laughs> เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ท้าวจตุโลกบาลเนี่ยก็จะมีบัญชีที่รวบรวมมาตามลำดับขั้นมาถึงตรงนี้แล้ว ท้าวจตุโลกบาลก็ขึ้นไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชเพื่อรายงาน แล้วท้าวจตุโลกบาลก็คือทั้งหมดเรียกว่า ผู้ รักษาโลกปกปักหรือดูแลโลกในทิศทางนั้น ก็ มา มาแล้ว ร่วมกัน ขึ้นไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เพื่อ รายงาน ท้าวสักกะก็ ทำการประชุมคณะกรรมการบริหาร ในวันโกน คือก่อนวันพระวันหนึ่ง วาระการประชุม มีสองวาระ คือหนึ่ง เรื่องราวของดาวดึงส์ สอง เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงาน จากนั้น ท้าวสักกะ ก็จะให้โอวาท คณะกรรมการบริหาร ซึ่งตรงกับวันพระบนโลกมนุษย์ เทวดาชั้นดาวดึงส์รู้ว่าเป็นวันพระ ได้จากการโคจรของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โดยตรวจดูวันเพ็ญบนโลกมนุษย์ด้วยทิพยจักขุ เมื่อเห็นแล้วว่าเป็นวันพระก็จะมาประชุมกันในสุธรรมาเทวสภา จากนั้นท้าวสักกะเทวราชก็จะ ขึ้นธรรมาสน์เพื่อแสดงธรรม เนื้อหาเรื่องราวที่ท่าน แสดงธรรมบน รัตนบัลลังก์หรือธรรมาสน์ใน สุธรรมาเทวสภา ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความไม่ประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิต ให้มันเจริญพุทธานุสติ จะเป็นเรื่องหลักๆ เพราะชาวสวรรค์นั้นก็เหมือนกับเมืองมนุษย์นี่แหละ วันพระหรือวันอาทิตย์พวกไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็จะเข้าวัด ฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ แต่หากประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่สั่งสมบุญ มีสิทธิ์ ที่จะหมดสิทธิ์การเป็นเทวดา และท่านก็หมั่นย้ำเตือนให้ไปนมัสการบูชาพระจุฬามณีที่เป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์ เพราะว่าเทวดาก็เหมือนมนุษย์เนี่ย เหมือนมนุษย์นี่แหละ บอกให้มาบูชามหาธรรมกายเจดีย์บางพวกก็มาบางพวกก็ไม่มา ที่ไม่ประมาทก็มา ที่ประมาทก็ไม่มา พระธาตุจุฬามณีเป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์ ท้าวสักกเทวราชท่านจะหมั่นตอกย้ำซ้ำเดิมอยู่เรื่อยๆนี่แหละ ท่านได้กล่าวถึงเทวดาบางเหล่า ดำรงชีวิตด้วยความประมาท มัวแต่เพลิดเพลินในทิพยสมบัติ และกามอันเป็นทิพย์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า สวรรค์ก็สากล นรกก็สากล มนุษยโลกก็สากล ความรู้สากลนี่แหละที่ทุกคนควรจะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญ ด้วยผลแห่งความประมาททำให้วิบากกรรมเก่าได้ช่อง ดูดลงไปใน นรกก็มี เทวดาตกสวรรค์เป็นนรกมี ไม่ใช่มาตามลำดับขั้นตอนจากสวรรค์มามนุษย์ แล้วมาทำอะไรแล้วจึงไปนั่น อย่าลืมว่าเราฟัง case study กันมาบ่อยๆบุญนี่ชิงช่วงช่วงชิง ดูที่หมองอาศัย บุญได้ ช่องก่อน ชิงกันไปก่อน แต่พอไปอยู่บนสวรรค์เข้าประมาทเลินเล่อ พอหมดกำลังบุญบาปได้ช่องดูดมาอย่างนี้แหละเทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญ ผลแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่า จึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย ก็มี ตามกำลังบาป พอหมดกำลังบุญกำลังบาป อันไหนได้ช่องก่อนบาปไหนได้ช่องบาปมันมีหลายหลายบาปนะ อันไหนได้ช่องก่อนที่เขาเซตโปรแกรมก็จะดูดไปภพภูมินั้น เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่าได้ช่องจึงส่งผลให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี พอหล่นตุบ จากเทวดาสิ้เสียงลังเพลาะมาถึงก็หก หรือจากเทวดามาถึงก็เอ๋งอะไรอย่างงี้ก็มีหรือมาถึงก็เมี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอ่า แล้วแต่บุญบาปในตัวได้ช่อง เพราะฉะนั้นท้าวสักกะเทวราชเนี่ยท่านจึงสอนเอาไว้ว่าอย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็สั่งสมบุญในการเจริญพุทธานุสติ และก็ ไปที่ จุฬามณี พระธาตุจุฬามณีนั่น เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาทเมื่อเธอสิ้นบุญ ด้วยผลเหลือจากกุศลกรรมในอดีต อันนี้กุศลนะ ยังเหลืออยู่ทำให้มาเกิดในกำเนิดของมนุษย์ เพราะนั้นจากเทวดาเนี่ยเห็นไหมไปนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและมามนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาทมีทิพยสมบัติมาก มีกามอันเป็นทิพย์ที่ประณีต แต่ก็ไม่มัวเมา หมั่นเพิ่มเติมกุศลธรรมของตน โดยการมานมัสการพระจุฬามณี มาฟังธรรมในสุธรรมเทวสภา เมื่อเธอหมดบุญหมดสิ้นอายุไข ในภพนั้นแล้วจะกลับมาเกิดคือจุติใหม่อีกครั้งหนึ่งบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก หรือไปเกิดบนสวรรค์ที่ชั้นสูงสูงขึ้นไป นี่ชั้นดาวดึงส์อยู่บนนี้ นี่จตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามา ดุสิตานิมานดารดีพระนิมิตวสวดีหกชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นของสากล นะจ๊ะ ขึ้นไปได้ตามกำลังบุญ สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดาไม่ประมาท ให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จแล้ว ประมาณเวลาค่ำของโลกมนุษย์ นี่หลังจากให้โอวาทแล้วนะ พอค่ำๆดูดวงจันทร์ขึ้นแล้วเนี่ย ตอนนี้แหละท้าวสักกะเทวราชจะประกาศให้แก่เทวดา ที่มาประชุมที่สุธรรมเทวสภาว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ ในวันนี้ วันพระเนี่ย หมู่มนุษย์ทำบุญ บางพวกก็ดูแลบิดามารดา บางพวกก็ทำทาน บางพวกก็รักษาศีล บางพวกเจริญภาวนา มีจำนวนมากน้อยเพียงใด หรือทำกุศลกรรมบทอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น นี่จะประกาศตอนช่วงพระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์ ตอนกลางคืน ของมนุษย์ จะประกาศถึงมนุษย์และหมู่มนุษย์ว่า พวกไหนที่ทำบุญใหญ่ ให้เทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนากัน บุญใหญ่นี่จะขึ้นหน้าก่อน จะอันดับแรกเลย บุญเล็กบุญน้อยและบุญเบ็ดเตล็ดก็ ลดหลั่นกันลงมา ถ้าช่วงใดมนุษย์ที่สร้างบุญมีจำนวนน้อย ในช่วงไหนนะเทวดาที่ดาวดึงส์ก็ จืดจ๋อยเลย เฉาชีวิต คุยกันในหมู่เทวดา โอ้สวรรค์คงจะว่าง นรกคงจะแน่น เพราะว่ามนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิต ดื่มสุราเมรัยบุหรี่ยาเสพติดการพนัน ต่างๆเป็นต้น หากช่วงใดมนุษย์ที่ทำบุญมีจำนวนมากเทวดาดาวดึงส์ก็จะ ดีใจ ดีเวลาเทวดาดีใจก็มบมบแมบแมบปุบปุบปับวับ รัศมีกายกับแผ่วพลาวทีเดียว จะปลาแล้วว่าในอนาคตสวรรค์จะเนืองแน่นนรกคงจะว่าง แน่นอนเลย ปิดประตูอบายนรกนั้นร้าง เลิกใช้กัน นี่นะจ๊ะ ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ต้องจำนะลูกนะ คือวันพักในยมโลก เราก็จะได้มาศึกษาในยมโลกก็ทำอะไรมั่ง แต่ในมหานรกไม่ได้พักนะ อุสธนรกก็ไม่ได้พักแต่ยมโลกยังมีเวลา ในช่วงคืนเดือนเพ็ญ เจ้าหน้าที่ ยมโลก ก็จะหยุดทันทรมานสัตว์นรก จะยืนดูเฉยๆอย่างเงี้ย ในสภาพอย่างเงี้ย คือวันนั้นไม่ทำ เดี๋ยวเราจะเห็นสภาพ เขาไม่ทำแล้วสัตว์นรกยังอยู่ในสภาพไหน คือเขาก็จะเฉยๆอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่บางพวกที่ครบกะ หมดเวรก็จะได้กลับไปพักที่จตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีผลัดใหม่ลงมา หมายความกว่าจะพ้นกะบางทีก็หกเดือนก็มีนะแปดเดือนในยมโลกนะปีหนึ่งก็มีนะหรือไม่ถึงก็มีนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าทุกวันพระจะ พระเดียวแล้วเปลี่ยนไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาวันพระ แต่ว่าแล้วแต่ ใครมีวิบากกันขนาดไหน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ชุดใหม่มาเข้าเวรแทน บางพวกก็มาช่วยราชการพวกที่โหดสดิตและพวกนั้น โหดโฉดเหี้ยมเลยพวกนั้นก็มี พวกที่ยังไม่หมดกะ ก็จะคอยยืนเฝ้าสัตว์นรกไม่ให้หนีไปไหน ขนาดไม่ได้ทำอะไรก็ยังอย่างนี้ หมดแรง นี่ก็ยืนไม่ทำ แปลกดีเหมือนกันนะ แต่เวลาเขาพักหมดกะเขาก็จะยืนอย่างเงี้ยไม่ทำอะไร สัตว์นรก ก็จะหมดแรงนอนอยู่กับพื้นเงี้ย บางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดงไฟก็จะไม่ลุกไหม้ แต่น้ำยังร้อนอยู่นะแต่ลดอุณหภูมิลง ที่อยู่ในหม้อทองแดงเนี่ยไฟดับก็จริงแต่มันยังกรุ่นๆเหมือนไฟในเตาเวลาเราต้ม อะไรนั่นแหละ พอเราหรี่ไฟหรือดับไฟ มันก็ยังร้อนอยู่แต่มันยังไม่มากเท่ามันไม่พลุ่งพล่าน บางพวกก็ผุดขึ้นมาลอยคออยู่บนปากหม้อได้ แต่ยังอยู่ในหม้อ ทั้งก็ร้อนทั้งหมดแรงแต่ทั้ง เสียงระงมหมดเลยนะเนี่ยจะบอกให้ พวกที่กำลังปีนต้นงิ้ว ต้นงิ้วนี่ไม่มีในมหานรกนะมีในยมโลก คือละหุโทษ โทษเบาแล้ว น้ำงิ้วก็จะหดกลับเข้าไป ตอนนรกก็จะมีโอกาสมานอนพักอยู่กับพื้นหนึ่งเนี่ย มันจะหดวึดเข้าไป หดนี่ก็ยืนดูเฉย บางพวกก็ร้องครวญครางขอความเห็นใจ นี่ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็ก อีกาปากเหล็ก ก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิม อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ในยมโลกนี้มาจากกุมภัณฑ์นะเป็นส่วนใหญ่นะ นอกจากมาช่วยราชการมาจากที่อื่นอีก เป็นหลักอ่ะเป็นหลัก พอถึงเวลาที่จะทันทรมานก็จะแปลงอันนี้ แต่เจ้าหน้าที่ยมโลกที่ใกล้จะหมด กรรมจากเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ซาดิส
อ๋อ
ก็จะ ปลอบสัตว์นรก อดทนหน่อยนะ เจ้าอดทนหน่อย
ครับ
แต่พอเลยวันพระปั๊บไอ้ที่ถืออยู่นี่ชึกกระต่อ ชึกชักชั่วชะเฉือน นี่นี่นี่ ถ้า โชคดี ญาติที่อยู่บนเมืองมนุษย์ อุทิศบุญมาให้ ก็จะพ้นกรรมเร็วขึ้น ทีเรามาดูในส่วนของผู้พิพากษา คือพญายมราช พอถึงวันพระใหญ่ก็วันเพ็ญก็จะพักการพิพากษา
ครับ
บางท่านหมดกะก็ กลับไปพักที่จตุมหาราชิกา
ครับ
เนี่ยพอวันพระใหญ่ก็พัก ถ้าหมดกะก็ แวบขึ้นไป ถ้ายังไม่หมดกะก็พักเฉยๆแล้วก็จะมีพญายมราชชุดใหม่มารับหน้าที่แทนก็จะหมุนกันอย่างเงี้ย ตามวิบากกรรม
อ๋อ
แวบมาแวบไป
ครับ
แต่พญายมราชไม่ได้มีเขาควายหรือหัวกะโหลกอะไรหรอกนะ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีความรู้ก็ใช้งั้นไปก่อน
ครับ
ตอนนี้มีความรู้แล้วอาจจะค่อยๆเปลี่ยนไป พวกที่ยังไม่หมดกะ ก็มีโอกาสพัก และก็ได้มาทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตน เมื่อกี้ที่ผู้พิพากษานะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในยมโลกก็เช่นกัน ก็จะกินอาหารตามกำลังบุญของตน และพวกที่มาอยู่ในที่นี้เนี่ยก็รู้อยู่ว่าบุญขนาดไหน เรามา ศึกษาอาหารเบื้องต้น ส่วนใหญ่อาหารพวกนี้คือเนื้อสดๆ ของสดของคาว และก็ อย่างนี้เลยไม่ต้องมีพิธีได้ตอง ถ้าหากญาติทำบุญให้โดยเฉพาะอุทิศ อุทิศเจาะจงในวันพระใหญ่ สัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญทันทีพอได้รับปุ๊บก็แปรสภาพอย่างเมื่อกี้ พอพ้นวันพระขึ้นแรมหนึ่งค่ำ ถ้าหากหมดกรรม เจ้าหน้าที่นรกก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง พาสัตว์นรกมานะ เพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาจากบัญชี นี่อีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะส่งไปเกิดตามกำลังบุญ
ครับ
พอได้รับบุญแล้วก็ จะเป็นชุดอย่างเงี้ย แล้วนี่ก็ไม่มีอารมณ์ทำอะไร แต่เดิมคุมไม่ให้หนีแต่ตอนนี้ตามมาส่งอารักขา
ครับ
ให้ถูกทางว่าจะต้องไปช่องนั้นช่องนี้
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one.
The only one channel.